เสกโลโซ เสกสรรสุขพิมาย Rockstar Thailand
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post at Line ไอ ดี at van เก้าหนึ่งเก้าสี่ เจ หรือโทร ศูนย์หกสาม สองหกเก้า เก้าสี่ห้าหก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอไปพูดถึงนักร้อง Rock and Roll Rockstar Thailand กันหน่อยดีกว่าค่ะ กับพี่เสกโลโซ เสกสรรสุขพิมาย คลิปนี้ไปทำความรู้จักกับพี่เสกโลโซให้มากขึ้นกันค่ะ พี่เสกนะคะเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองห้าหนึ่งเจ็ด เป็นนักร้อง นักดนตรี นักแต่งเพลง รวมถึงยังเป็นมือกีตาร์และเป็นนักร้องนำวงโลโซ และมีผลงานในฐานะศิลปินเดี่ยวอีกด้วย พี่เสกนะคะเป็นน้องคนสุดท้องค่ะ โดยมีพี่ชายแท้ๆเนี่ยก็คือแสนนากา อดีตนักร้องนำวงนากานั่นเอง ตัวพี่เสกเองจบระดับมัธยมจากโรงเรียนวัดโคกหนองไผ่ หลังจากนั้นเนี่ยก็ตระเวนเล่นดนตรีเป็นอาชีพตามผับในหลายจังหวัดทั่วประเทศไทย จนกระทั่งได้ออกผลงานอัลบั้มแรก โลโซไซตี้ เป็นดนตรีแนวร็อกเนื้อหาฟังง่ายเข้าใจ ซึ่งในช่วงยุคแรกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นศิลปินที่ขายฝีมือไม่ได้ขายหน้าตาค่ะ พี่เสกและวงโลโซเนี่ยแจ้งเกิดได้อย่างเปรี้ยงป้าง เรียกได้ว่าทุกเพลงที่ออกมาเนี่ยดังทุกเพลงเลยค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พี่เสกเนี่ยก็ประกาศหยุดพักวงโลโซ เพื่อเตรียมไปเรียนและศึกษาดนตรีเพิ่มเติมต่อที่ประเทศอังกฤษ หลังจากกลับมาแล้วนะคะ ก็รับงานโฆษณา แล้วก็เดินทางกลับไปลอนดอนอีกครั้งพร้อมกับครอบครัวค่ะ เรียกว่าเป็นศิลปินที่ไม่ปกปิดความจริงนะคะ เพราะเขาเนี่ยเคยเล่าประสบการณ์ชีวิตให้กับหนังสือพิมพ์การเดียนของประเทศอังกฤษ ว่าตนเองนั้นเนี่ยเคยผ่านการใช้ยาเสพติดต่างๆ การดื่มเหล้าหนัก รวมไปถึงการทุ่มกีตาร์ในขณะเล่นคอนเสิร์ตด้วยค่ะ นอกจากผลงานเพลงแล้วนะคะ พี่เสกเนี่ยก็ทำธุรกิจอีกหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง น้ำดื่ม เบียร์ และร้านสะดวกซื้อ แถมยังเคยร่วมบริหารสโมสรฟุตบอลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อีกด้วย แต่ปัจจุบันนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าธุรกิจหลาย ๆ ตัวเนี่ยยุติกิจการไปแล้วค่ะ ส่วนเรื่องชีวิตส่วนตัวและวีรกรรมต่างๆของพี่เสกโลโซ แอดมินจะไม่ขอพูดถึงเนาะ เอาเป็นว่าเสพแค่เพียงผลงานของพี่เขาอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset